ดูแววตาก็รู้เธอมีอะไร แต่ฉันคงไม่อ่านใจ เธอได้เหมือนเดิม เป็นแววตาที่ฉันเคยสัมผัส แต่ฉันคงไม่อาจทำให้มันเป็นเหมือนเดิม เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้ายต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม ได้แต่รักเธอรักดี ที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมาอีกแค่ฉันที่รักเธอดีและเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันต้องเข้าใจ ว่าฉันคงไม่กลับไป เป็นดังเหมือนเดิม มันทำให้เราเรียนรู้ในการเริ่มใหม่ และการที่ต้องเสียใจ ที่ต้องลืมเธอ เมื่อเราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้ายต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืมพร้อมกันครับทุกคน ได้แต่รักเธอดี ที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมาอีกแค่ฉันที่รักเธอดี และเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย ขอดูมือสูงๆจากทุกคนครับ โบกไปพร้อมกันครับ โบกไปพร้อมกันครับ สวยงามมากๆครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้ ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมาอยู่แค่ฉันที่ได้เธอดี และเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมเธอได้เลย เพราะฉันไม่เคยจะลืมเธอได้เลย ออกมาเถอะนะมาหาฉันคนดี ออกมาเต้นรำด้วยกันรอตรงนี้รออยู่นะ ขอมือขอมือ ลีลาสุดฮอตเธอโชว์มา อกใจและร้องเพลงดังๆขอมือขอมือขอ แต่เธอดี ที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่ได้เธอดี และเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย กว่าจะรู้สึกตัว ตัวก็ชอบฉันอีกเจ็บมาแล้วไม่จำไม่จำหัวใจสะโอ
ผมขอฝากก่อนได้ไหม
ยังไม่หมดอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยังไม่ได้ฝากเลยพี่ เฮ้ยขอฝากก่อนได้ไหม
ได้เลยเชิญเลย
ฝาก เดี๋ยวก็ได้ซองเหมือนกันครับพิธีกรเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับคู่กับพี่โตโต้ธนเดชนะครับ
ครับผม
ก็ฝากรับชมกันได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องอกธรณีอยู่ครับ ติดตามกันได้ทางช่องวัน 31 เร็วๆนี้และ กำลังจะมีเปิดกล้องอีกหนึ่งเรื่องครับรอติดตามได้ว่าเป็นผลงานอะไรนะครับผมขอบคุณครับ
ว้าวขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านค่ะ
ผลไม้ปอกเปลือก
ขำเหมือนสะใจอ่ะ
ในเวลา1 นาที และทีมงาน
เฉพาะผลไม้ที่ต้องปอกเปลือกเหรอ
ถูกต้องค่ะ
โอ
อะไรก็ได้
้
อะไรก็ได้
เดี๋ยว
กี่อย่างก็ได้
โกตุน
ต้องเยอะ
มันมีผลไม้อะไรบ้างที่ไม่ต้องปอกเปลือกหวา
ก็แอปเปิลไง
สวัสดีครับ ผมภูมิแก้วฟ้าเจริญนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาร่วมสร้างความสุขไปด้วยกันนะครับ ที่งานตลาดนัดวันสร้างสุขนะครับ พร้อมชมโชว์สุดพิเศษจากเหล่าดาราศิลปินจากช่องวัน 31 นะครับ และร้านค้าเด็ดๆ ทั้งนั้นนะครับ อีกมากมายเลยตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 15 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ในตลาดนัดวันสร้างสุขนะครับ รวมถึงคุณแฟนทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ หวังว่าเราจะเจอกันในงานหน้านะครับ ซึ่งงานหน้าคืออะไร พิษณุโลกนะครับผม พิษณุโลก วันที่ยังไม่ทราบนะครับผมแต่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบแน่นอนเพราะผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่พิษณุโลกแน่นอนครับ เจอกันนะครับผมถ้ามาไม่ได้เดี๋ยวจะ ดูในคลิปในภูมิแฟมนะครับขอบคุณครับ